ลูกชายอายุ สี่ห้า ขวบนะคะ เล่นของแรงเนาะเล่นของแรง แม่ก็เลยบอกว่าให้เล่นเบาๆลูก ถ้าเกิดเล่นแรงแบบนี้มันพังก็จะไม่ได้เล่นแล้วนะ ลูกก็เลยบอกว่าพังก็ซื้อใหม่สิอ่านะคะ ได้ยินแบบนี้เป็นไง หงายท้องตึงเลยนะคะ ปี๊ดขึ้นหัวทันทีนะคะ ในใจก็จะแบบแล้วเงินใครหรอที่ซื้อไปหาเงินมาเองไหมอ่ะในใจนะคะ ในใจแต่จริงๆค่ะ เป้าหมายให้สอนสอนแบบนี้นะคะ ก็คือว่าเป็นการตั้งเป้าหมายว่าฉันนะคะจะสอนลูกอย่างไรให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี มากกว่าที่จะโจมตีพฤติกรรมไม่ดีของลูกอ่ะย้ำอีกรอบนะคะ ฉันจะสอนลูกอย่างไรให้เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี มากกับพฤติกรรมไม่ดีของลูกอ่านะคะสองอย่างมันคนละเป้าหมาย ทีนี้เมื่อคุณแม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะ หายใจเข้าหายใจออกยาวๆ ถ้าต้องทำอีกทีก็ หายใจเข้าหายใจออกยาวๆค่ะ แล้วก็มาสอนลูกแบบนี้กันนะคะ ให้เราอาจจะเห็นด้วยกับเขาสิ่งที่พูดแต่ไม่ได้เห็นด้วยกับพฤติกรรมที่เขาทำนะคะอ่ะหนูพูดถูกลูกว่าพังก็ซื้อใหม่ได้นะ เงินที่พ่อกับแม่มีเนี่ยนะ เราจะซื้อสิ่งนี้แค่ครั้งเดียว แล้วแม่จะเก็บเงินตัวที่แม่มีเนี่ยแม่จะไปซื้ออย่างอื่นหรือของเล่นอันอื่นให้หนูที่หนูสามารถที่จะเห็นคุณค่าของมันในครั้งต่อไป หนูรู้ไหมว่าการที่หนูจะได้สิ่งของแต่ละอย่าง หรือว่าสิ่งของที่หนูมีเนี่ยมันผ่านความรักความไตร่ตรองของหลายๆคนมา หนูรู้ไหมว่าสิ่งนี้ตัวอย่างเช่นรถถังอะรถถังอันนี้นะ ตอนพ่อกับแม่เห็นนะพ่อกับแม่นึกถึงหนูเลยเห็นที่ห้างจำได้ไหมแม่นึกถึงหนูเลยว่าถ้าหนูได้หนูจะรู้สึกแฮปปี้ขนาดไหน แล้ววันที่หนูได้จำได้ไหมที่เราไปซื้อด้วยกันโอ้โหหนูกระโดดโลดเต้นกลับมานะดูแลมันอย่างดีมีความสุขมากๆเลย แล้วในวันที่หนูอะไม่ไม่ต้องการมันอีกแล้วอะ รถถังเนี้ยเราก็สามารถไปส่งมอบต่อให้เด็กคนอื่นได้หนูตัวอย่างเนาะตัวอย่างสมมติน้องทีน้องทีบอกรถถังของหนูเนี่ยนะโอ้โหมันสนุกจังเลยแล้วหนูลองนึกสิในวันที่หนูเอาไปมอบให้น้องทีน้องทีจะมีความสุขเหมือนที่หนูมีความสุขขนาดไหนอ่ะนะพยายามเชื่อมความรู้สึกนะคะความรู้สึกดีให้เขารู้สึกดีเพราะว่าเด็กที่ strong will child อะค่ะหรือเด็กที่คุณเรียกว่าโอ้โหเด็กดื้อนะคะเขาจะต่อต้านเวลาเรา negative ใส่เขาอ่าเวลาเราแบบว่าไปทางลบใส่เขาเขาก็อาจจะพูดลบๆแบบเนี้ยกลับมาหาเราให้พยายามพากันไปทางบวกนะคะแล้วตัวเราก็จะได้บวกค่ะคิดบวกไม่ใช่อยากบวกกับลูก <laughs> เพราะฉะนั้นก็จะทำประมาณนี้แต่ถ้าเขายังเล่นของที่แบบยังเล่นรุนแรงอยู่ก็เอาของสิ่งนั้นแม่เห็นว่าหนูยังไม่พร้อมจะเล่นสิ่งนี้แม่ขอไปวางไว้ตรงนี้ก่อนเมื่อไหร่ที่หนูพร้อมที่จะเล่นมันอย่างถูกต้องเดี๋ยวแม่จะเอาลงมาใหม่ แล้วตอนนี้เราไปหาอะไรที่เอ้ยหนูสามารถปล่อยพลังได้การไปเตะบอลหรือไปทำอย่างอื่นไหมนะคะเนี่ยง่ายๆสั้นๆเท่านี้ค่ะเป็นคำตอบที่ครูแพทไปตอบคุณแม่นะคะในกลุ่มไลน์กลุ่มค่ะของคอร์สนะคะ เอส โอ เอส นะคะมามี่นะคะแก้ปัญหาลูกฉบับรวบรัดถ้าใครที่แบบโอ้โหมีปัญหาแล้วอยากจะถามอยากจะให้ครูแพทตอบแบบนี้นะคะก็สามารถมาร่วมไลน์กลุ่มได้สอบถามทีมงานใน inbox ว่าตอนนี้มีราคาพิเศษอยู่ไหมนะคะเราเจอกันใหม่ค่ะ